ตัดไปเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BeeVachira นะคะ วันนี้นะคะบีก็พาทุกคนมาปลูกผักที่สามารถปลูกได้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ช่วงกลางเดือนกันยายนนะคะ ที่รัฐ Ohio จะเป็นช่วงของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ อากาศในช่วงนี้จะเริ่มเย็นลงนะคะ แต่เราก็ยังสามารถปลูกผักสวนครัวได้ด้วยค่ะ ผักสวนครัวที่เราสามารถปลูกได้ในช่วงนี้ก็จะเป็นผักที่ชอบความเย็นนะคะ อย่างเช่น บีทรูท Kohlrabi กระเทียม กระหล่ำดอก Broccoli ผักสลัด ผักชี อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ที่เราสามารถปลูกได้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ
You plant them.
It came out another day.
พอครบ 5 วันนะคะ ต้นกล้าก็จะเริ่มงอกออกมาแล้วค่ะ
I know. So like 5 days, and then the cauliflowers.
ผักส่วนใหญ่ที่ปลูกในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย นอกจากจะชอบอากาศเย็นแล้วนะคะ การเจริญเติบโตก็มีอายุสั้นนะคะ คือไม่เกิน 45 วันเราก็สามารถเก็บกินได้แล้วค่ะ
What we have here, we have Kohlrabi. I never see Kohlrabi before, so I don't know how it look like, but I think that's how it look like, Kohlrabi. Kohlrabi. And then we have onion. I don't know. It might come out a little bit later. I forgot to cover this one. This one onion. Random เจอ mantis นะคะ What the mantis look like? เหมือนตุ๊กตายงโย่นะ Oh.
You can pick them up. They don't really harm you, but I wouldn't pick it up <laughs> still.
No, it's pretty big. เห็นหน้า mantis ไหมทุกคน โอ้หลบอยู่ในนี้นะคะ น้อง mantis ของเรา I'm gonna finish the garlic so I can pick up Lila.
They're endangered around here, so they're kind of rare.
No, I'm good.
ลงกระเทียมเพิ่มนะคะ กระเทียม อันนี้ก็คือแช่กระเทียมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ แช่ในน้ำนะคะ แล้วก็ได้ต้นแบบนี้นะ แล้วก็มาลงในแปลงปลูกแล้วนะคะ ห่างกันประมาณ 10 นิ้วนะเวลาปลูกนะคะ ก็ใช้เวลาถ้าปลูกในนี้ก็ประมาณ 90 วันก็เก็บเกี่ยวได้ค่ะนะคะ เร่งมือหน่อยเพราะว่าต้องไปรับน้องไลล่าจากโรงเรียนนะคะนี่ลงกระเทียมนะคะ อันนี้พวกนี้ลงไว้ประมาณเดือนที่แล้วนะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอีกล็อตหนึ่งที่เพาะไว้นะคะในนี้ ก็เดี๋ยวเอามาลงแปลงให้เรียบร้อยก่อนไปรับน้องนะคะไลล่ากระเทียมเรา Let us get the white eggplant first. We have too many. มี eggplant นะคะ มะเขือยาวนะ มะเขืออิตาลีนะคะ ก็ right here แล้วนั้นมีเยอะมาก ก็เดี๋ยวเอาไปฝาก เดี๋ยวเราตัดมะเขือยาวนะคะ ไปฝากเพื่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวไลล่าไปเที่ยวบ้านเพื่อนวันนี้ไปฝากแม่ของเพื่อนน้องไลล่า
Ow.
มันมีหนามเนาะ โอเค Have too many. Yeah, purple one too. It's full. Seriously? <laughs> Small bucket. ถังเราน้อยไปนะ ถังเราอันเล็กไปนะ กระเจี๊ยบขาวนะคะ เรามีเยอะมาก เราทานไม่ทันนะคะ ลูกเริ่มเลย That's more right here, hun. Get these two guy out. I think it's
These two?
Yep.
Any more, or you want to save the others?
You can save that for the seed. That's good. And then the purple eggplant. ไอตัว eggplant สีม่วงนะ แล้วก็ตัดไปเลย สดๆนะ เอาไปฝาก Okay, how about we get this chili too? I can't remember what's it called. Get the big long one.
These ones?
Yeah. เดี๋ยวเก็บไปฝากเขานะ อันนี้ถ้ามันสุกมันก็เป็นสีแดงนะคะ ก็เกือบสุกละ เก็บไปฝากให้เขาลองดู
Get that bug off him.
Get that one over there. Three of them over there. Right next to you.
These?
Mm-hmm. Three of them.
These ones, I'm guessing you actually meant.
Yeah, we have too many anyway. Don't worry. It's gonna grow back.
Alright. What else? Oh, I see the little greenhouse thing works. And that's all I'm guessing?
ตรงนี้เราก็ใส่กำลังปลูกใส่เม็ดพันธุ์ของ Kohlrabi นะคะ แล้วก็หัวหอม แล้วก็ cauliflower เนาะ ดอกกระหล่ำ แล้วก็หัว Beet นะคะ
You think Grandma and Grandpa would want some celery, Mom?
They might want it.
I know Grandma usually has cut celery up and eat it sometimes.
Yes, cut for her. นี่พริกรุ่นที่สองแล้วนะ รุ่นแรกเราเจออย่างนี้เยอะมาก เจอหลุมเหมือนกับโดนกินนะคะ
เดี๋ยวจะลองซื้อถุงนะคะ มาห่อดูว่ามันจะได้ผลไหมคะ กันแมลงเนาะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่สองที่เราได้เก็บกินแล้วนะคะ พริก sweet bell pepper นะ พริกหวานนะคะ
Korean chicken, mac and cheese, and stir fried veggie and pineapple. นี่ไก่
Landon, dinner's ready!
มื้อเย็นวันนี้เราทานแบบง่ายๆนะคะ น้องแลนดอนไม่สบายวันนี้ก็เลยไม่ได้ร่วมโต๊ะค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ
Make sure you subscribe, like, and leave a comment.
Thank you for watching.
Thank you for watching. Bye. Boop.